สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโจทนะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อหาต่อจากเรื่องลักษณะเฉพาะของประชากรนะคะ ก็คือเรื่องรูปแบบการเพิ่มของประชากร และปัจจัยที่ควบคุมการเติบโตของประชากรค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
รูปแบบการเพิ่มของประชากรนะคะ ประชากรของสิ่งมีชีวิตในโลกนี้จะมีรูปแบบการเพิ่มของประชากรนะคะ โดยการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มประชากรอยู่สองรูปแบบด้วยกัน แบบแรกการสืบพันธุ์เพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิต คือสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วก็จะออกลูกออกหลานจากนั้นก็จะตายนะคะ พบได้ในแมลงอย่างเช่น แมลงชีปะขาว ผีเสื้อและตัวไหมเป็นต้นนะคะ พืชบางชนิด เช่น คะน้า กวางตุ้ง ข้าว ถั่วเขียว ลาน และไผ่ แบบที่สอง คือการสืบพันธุ์ได้หลายครั้งในช่วงชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ ได้แก่สัตว์มีกระดูกสันหลัง เช่น สุนัข แมว มนุษย์ ไม้พุ่ม เช่น ชบา แก้ว เข็ม และไม้ต้น เช่น มะม่วง ขนุน ส้ม และลำไย เป็นต้นค่ะ รูปแบบการเพิ่มของประชากรจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ได้แก่รูปแบบของประชากรแบบ exponential ซึ่งจะมีลักษณะกราฟการเจริญแบบรูปตัว J นักเรียนดูตามรูปภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ ลักษณะกราฟการเจริญเติบโตแบบรูปตัว J จะแบ่งออกเป็นสองระยะด้วยกัน ระยะแรกคือระยะที่ประชากรมีการเพิ่มอย่างช้าๆ หรือ lag phase นะคะ และระยะที่สองคือระยะที่มีประชากรเพิ่มอย่างรวดเร็ว ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีปัจจัยใดๆในการขวางกั้นการเพิ่มของจำนวนประชากรได้ หมายความว่าลักษณะของกราฟรูปตัว J หรือการเพิ่มของประชากรแบบ exponential นี้อยู่ในภาวะที่ไม่มีปัจจัยจำกัดนะคะ ไม่มีการแข่งแย่งแข่งขัน จึงทำให้ประชากรเพิ่มอย่างไม่มีขีดจำกัดนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นภาวะในทางอุดมคตินะคะ เพราะว่าในธรรมชาตินั้นจะมีตัวต้านทานสิ่งแวดล้อม ซึ่งตัวต้านทานสิ่งแวดล้อมได้แก่อาหารที่อยู่อาศัย และความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆของสิ่งมีชีวิต ที่มายับยั้งไม่ให้ประชากรเพิ่มจำนวนอย่างไม่มีขีดจำกัด อย่างเช่นการเป็นผู้ล่าและเหยื่อเป็นต้นนะคะถึงแม้ว่าการเพิ่มของประชากรแบบ exponential จะจัดเป็นภาวะในทางอุดมคติ แต่ก็ยังสามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งจะพบในสิ่งมีชีวิตที่มีการสืบพันธุ์เพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิตค่ะ เช่น แมลงบางชนิด เมื่อตัวเมียวางไข่ก็จะตายนะคะ เนื่องจากในธรรมชาติมีตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำให้เมื่อเส้นกราฟถึงปลายตัว J ประชากรจะเจริญแบบเพิ่มขึ้นและลดลงสลับกัน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของทอมัส มัลทัส ที่บอกว่าอาหารมีการเพิ่มแบบเลขคณิต คือจาก หนึ่ง ไป สอง ไป สาม ไป สี่ ในขณะที่ประชากรมีการเพิ่มแบบเลขาคณิต คือจาก หนึ่ง ไป สอง จาก สอง ไป สี่ และจาก สี่ ไป แปด นั่นเองค่ะ ต่อมาการเพิ่มของประชากรแบบโลจิสติก ซึ่งมีลักษณะกราฟการเจริญแบบรูปตัว S นะคะ นักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ กราฟการเจริญแบบรูปตัว S จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกัน ระยะที่ หนึ่ง คือระยะที่ประชากรเพิ่มอย่างช้าๆ หรือ lag phase นะคะ และระยะที่ สอง คือระยะที่ประชากรเพิ่มอย่างรวดเร็ว หรือ log phase ระยะที่ สาม คือระยะที่มีอัตราการเพิ่มของประชากรค่อยๆช้าลงและคงที่ในเวลาถัดมา ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เพราะว่าในธรรมชาติจะมีตัวต้านทานสิ่งแวดล้อม และตัวต้านทานสิ่งแวดล้อมจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในประชากรกลุ่มนี้นะคะ
ดังนั้นการเพิ่มของประชากรแบบโลจิสติกนี้นะคะ ตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมจะมีบทบาทจำกัดการเพิ่มของประชากร และกำหนดระดับที่สภาพแวดล้อมสามารถรองรับประชากรให้ได้มากที่สุด ซึ่งเรียกว่า carrying capacity หรือค่า K ค่ะ
รูปแบบการเพิ่มของประชากรแบบโลจิสติก จะถือว่าเป็นรูปแบบที่พบได้มากที่สุดในธรรมชาตินะคะ เพราะว่าในธรรมชาตินี้ประชากรจะมีปัจจัยจำกัด หรือมีขีดจำกัดของประชากรสูงสุด หรือ carrying capacity นั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ควบคุมการเติบโตของประชากรนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนมีศักยภาพในการเพิ่มจำนวนประชากรแต่ไม่สามารถเพิ่มจำนวนประชากรได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เนื่องจากว่าในสิ่งแวดล้อมจะมีทรัพยากรที่เป็นปัจจัยจำกัดที่ควบคุมการเจริญเติบโตของประชากรอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของประชากรจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือปัจจัยที่ไม่ขึ้นกับความหนาแน่นของประชากร คือปัจจัยที่ส่งผลให้ประชากรลดลงในอัตราที่คงที่ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับขนาดของประชากรนะคะ ไม่ว่าขนาดของประชากรจะมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะ ก็จะส่งผลต่อประชากรเท่ากัน ยกตัวอย่างปัจจัยที่ไม่ขึ้นกับความหนาแน่นของประชากร เช่น ภัยธรรมชาติ ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือสภาพภูมิอากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันค่ะ ปัจจัยที่ขึ้นกับความหนาแน่นของประชากร คือปัจจัยที่ส่งผลให้จำนวนของประชากรลดลงเมื่อความหนาแน่นของประชากรสูงขึ้นนะคะ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับความหนาแน่นของประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป โดยที่ปัจจัยนี้จะเพิ่มอัตราการตายให้สูงขึ้น และลดอัตราการเกิดให้ลดลงนะคะ ยกตัวอย่างปัจจัยที่ขึ้นกับความหนาแน่นของประชากร เช่น
การแข่งแย่งอาหาร พื้นที่อยู่อาศัย หรือการเกิดโรคระบาดค่ะ
โดยการเติบโตของประชากรมนุษย์นะคะ นักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ ลักษณะการเติบโตของประชากรมนุษย์ เราจะเห็นว่าการเติบโตของประชากรมนุษย์ จะเป็นการเจริญเติบโตแบบกราฟรูปตัว J หรือ การเพิ่มของประชากรแบบ exponential นั่นเอง ซึ่งโดยในระยะแรกๆ การเติบโตของประชากรจะค่อนข้างต่ำ จากนั้นการเจริญเติบโตของประชากรมนุษย์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพิ่มขึ้นในช่วงไหน เพิ่มขึ้นหลังจากมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม แล้วก็มีการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์นะคะ เนื่องจากว่าที่ประชากรมนุษย์สามารถมีการเพิ่มจำนวนของประชากรแบบ exponential ได้ เพราะมนุษย์มีความสามารถคือสามารถชนะปัจจัยจำกัดได้ เนื่องจากว่ามนุษย์มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม หรือปฏิวัติเกษตรกรรม ซึ่งเป็นการเพิ่มจำนวนของอาหาร รวมทั้งปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดการคิดค้นยารักษาโรคและวิธีการรักษาโรคต่างๆ มากมายนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ครูโจ้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ